สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ผม Ferostear Channel นะครับ จุเบจุเบ ซึ่งคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการบอกว่าตัวผม อ่ะ ถ้าสมมติกลับมาเล่นตอนนี้จากเงินที่เคยขายตอนแรกอะ ไปอะก่อนเลิกอะผมได้เงินมาประมาณเกือบเกือบประมาณราวๆสามพันนะทุกคน อาจจะสองพันเจ็ด สองพันแปดอะไรมั้งผมจำไม่ได้ ถ้าเกิดเอามาซื้อเงินตอนเนี้ย ซื้อเงิน M ตอนเนี้ย สมมติตั้งราคารับสักเจ็ดสิบห้าบาท อาจจะได้มาสามสิบกว่า M อะไรเงี้ย แล้วผมสามารถซื้ออะไรใส่ตัวละครตัวเองได้บ้างนะครับ แล้วซื้อมาแล้วเราได้เงิน เอ้ยได้ status อะไรบ้างเท่าไหร่ ก็จริงๆตอนแรกผมอัดคลิปนี้ไปแล้วรอบหนึ่งแล้วทีนี้ผมไปกดผิดผมไปกดอัดเป็น stream ไว้ทุกคน ก็เลยต้องอัดคลิปพูดใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็เดี๋ยวขอไปทำการซื้อซองใหม่ก่อนนะ พอดีซองมันหมดไปแล้ว ซองมันหมดไปพอดีเลย ก็เลยมาทำคลิปอันนี้ ไม่ได้ เราซื้อใหม่มา ดูว่าตอนนี้ครับ เราจะซื้อแล้วเราจะได้อะไรบ้าง โดยผมจะซื้อจะมีแบบว่าความชอบของตัวเองอยู่ด้วยปนไปด้วยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ลูกแก้วในตัวทั้งหมดอ่ะผมจะเลือกใส่เป็นลูกแก้วขาวบวกเจ็ดนะครับ W H I T E ก่อน อ่าบวกเจ็ดมันอยู่ที่ลูกประมาณสามแสนครับ ก็รอไปเรื่อยๆ อันไหนแพงเกินสามแสนก็รอไปรอไปรอลูกใหม่มารอลูกใหม่มานะครับ ประมาณนั้น ทั้งหมดจะได้ประมาณ สิบห้าสิบหก ลูกนะครับ ของที่ใส่ของที่ใช้นะประมาณ สิบหก ช่องครับ แล้วก็เรามาเริ่มกันเลยของ normal นะครับหกส่วนหน้าผมใส่เป็นล็อกเกอร์ขอบฟ้านะครับล็อกเกอร์ขอบฟ้า แล้วส่วนหลังนะครับ ผมจะใส่เป็นล็อกเกอร์ขอบทอง สามชิ้นแบบเดิมๆเลย แล้วก็ใส่ลูกแก้วขาวลงไป ตึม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  แล้วต่อมาของแคทผมจะเลือกใส่เป็น วี เซเว่น ด้วยความที่ของ normal ผมจะไม่ได้ไปกดสองให้ดูนะ เพราะทุกคนก็แบบนึกออกอยู่แล้ว ต่อมาเป็นแหวน วี เซเว่น ครับ ที่ผมจะใส่ ในช่อง ดี อี เพราะว่าผมอยากได้ Critical Damage แล้วก็ เอส พี นะครับ เพราะว่าเราลงดันฮิตแรกมันคีแน่นอน แล้วไม่ต้องไปพึ่งอัตรา Critical ก็ได้นะ แล้วต่อมามงกุฎหัวเนี่ย ผมจะใส่ Coronet เหมือนเดิม Coronet จริงๆเราใส่มงกุฎ Queen ก็ได้ครับ อ่า Coronet คือตอนนี้ก็ถูกแหละ ถ้าผมเป็นผมขอไปเลือกดู Queen มาหนึ่งนะครับ Q U R E E เออผม ผมกลัวผมพิมพ์ไม่ถูกอ่ะ ผมเลยขอกดแบบนี้แล้วกันนะ มงกุฎ Queen อ่ะ Q U E E N ป่ะ Queen อ่ามงกุฎอันนี้ มันจะมี เอส พี อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ เค เมจอยู่ที่ห้าหรือผมจะใส่มงกุฎอันนี้ก็ได้ แต่ผมเอาเป็น Coronet ไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า ถ้าเกิดผมใส่มงกุฎ Queen เนี่ยผมจะต้องซื้อ จากที่ผมคำนวณมา ผมจะต้องซื้อไอ้นี่มาเพิ่มครับทุกคน ผมจะต้องซื้อถุงมือแคทแล้วก็รองเท้าแคทมาใส่ลูกแก้ว เอส พี บวกสิบ สอง สอง สองลูก ทำให้มานาผมสามารถ หกพัน ได้พอดีนะ ก็ขอเป็น Coronet ไปก่อน อ่ะ แล้วต่อมาผมจะใส่อะไรอีกว่า ข้างหลังผมจะใส่เป็น Black Cat ครับ B L A C K พอดีผมเป็นพวกชอบลงดันอย่างเดียวเนาะ อ่า Black Cat จะบวก Special Attack มาที่ หกสิบ นะครับ มี Hit Attack ให้ด้วย ต่อมาผมจะใส่ผมเสื้อแล้วก็กางเกงวันแม่ครับ M O M M O M ปึ้มปึ้มทำไมผมไม่ใส่เลอะหน้า Love Mom เพราะบอก Special Attack เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปใส่หน้ากากเสือครับว่าผมอยากได้ ผมอยากได้ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็พอใส่ครบสามชิ้นอ่ะมันจะบวก Special Attack มาให้เราห้าสิบนะครับ แล้วผมก็เลยเอาหน้าเนี่ยไปเป็นหน้ากากเสือแทน เพราะอยากได้มันเท่ มันเท่ แล้วต่อมานะครับ หลังจากเป็นผมกางเกงเสื้อวันแม่แล้วก็มาก็หน้ากากเสือก็พิมพ์ไป Tiger T I G E R โดยหากใครแบบ เวลาหาของใช่ไหมแล้วสงสัยแบบว่า พิมพ์ไวๆทำไง นี่ double click ไปได้เลยครับ มันก็จะขึ้นชื่อมาตรงนี้ หากเป็นสมมุติเป็นพวก unique อ่ะ rare locker อะไรเงี้ยเราก็อาจจะลบ shoe ลบ ลบ hair อะไรข้างหลังไปก็ได้ มันจะขึ้นมาเป็นทั้งเซตให้เราแทน ก็หน้ากากเสือก็จะได้ เอส พี ด้วยนะ ก็ Special Attack เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู เช่นตอนแรกผมพิมพ์ไปแค่ locker นะครับ อ้าวพิมพ์ผิดมี I มา R O C locker ปุ๊บแล้วผมก็พิมพ์มา rare locker แล้วผมก็ลบกีตาร์ออก มันจะขึ้นล็อก rare locker มาให้ผมทั้งเซตเลยนั่นเองนะ แล้วก็ต่อมา มันครบแล้วนี่หว่า ครบแล้วครบแล้วกับทั้งหมดทุกส่วนที่ผมอธิบายมานะ ก็ทั้งหมด สิบหก ส่วนนะ แล้วยัดลูกแก้วสีขาวไปให้หมดเลย บวกเจ็ดพอ บวกแปดแม่งก็แพงอยู่ อ่า แล้วผมจะได้ status ทั้งหมดเท่าไหร่ที่เพิ่มมานะครับ จะมี Special Attack อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ครับ เอส พี ถ้ามงกุฎโคโรเนตถ้าใส่เป็นมงกุฎโคโรเนตนะ ก็จะเป็น สองพันเจ็ดร้อย ครับ สองพันเจ็ดร้อย นะ แล้วก็ Critical อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ คือบวกน้อยมาก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อมาที่ Crit Damage อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น แล้วก็พอรวมกับ status ของตัวละครผมนะ พื้นฐานมันเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ผมก็หักลบไอ้ที่บวกข้างหลังไปแล้วนะ ผมจะนับแค่เพื่อ Special Attack อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้ Special Attack มาครับ มาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ เอส พี ก็จะอยู่ หกพัน นิดๆ ประมาณ หกพันห้าสิบ หกพันหนึ่งร้อย แล้วก็ Critical ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เก้า ประมาณ เก้าบวกห้า ประมาณ แล้วก็ Crit Damage จะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะทำให้เวลาผมไม่ค่อยสน Critical เพราะอย่างที่ผมบอกไปช่วงก่อนหน้านี้ว่า เวลาเรา E ฮิตแรกที่โดน ต่อ stage นะครับ เช่นแบบว่าตอนแรกสมมติลงโรงแรมนะด่านแรกมาจะเป็นไอพนักงานต้อนรับใช่ไหมด่านสองจะเป็นลูกพี่พนักงานต้อนรับอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จนไปถึงบอสอะทุกๆด่านที่เปลี่ยน stage ไปแบบเนี้ยฮิตแรกที่เราตีมันติด critical แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หากเราตีบอส E ใส่บอสด้วย skill E ที่กว้างครับ เช่น บอสซับบอสโรสหรืออาจจะเป็น E ของชุดพิเศษอะไรอย่างงี้นะ E พิเศษต่างๆ ฮิตแรกอ่ะมันจะโดนบอส ติด critical ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองทำให้จากเราแบบ E ธรรมดา ห้าหมื่น พอติด cri เป็นแสนอะไรเงี้ยครับ ก็ขึ้นอยู่กับ cri damage เราด้วย ถ้าเกิด cri damage เราแค่ ห้าสิบ จากเรา E ห้าหมื่น จะกลายเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน แต่ถ้าอย่างผมอะมันเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มันจะกลายเป็น จาก ห้าหมื่น อาจจะกลายเป็นแบบ แปดหมื่นห้าพัน หรือ เก้าหมื่น อะไรประมาณนี้ แต่ยังไม่ถึงแสนนะครับ แล้วก็ต่อมา ทำไมมันถึงติดคีที่บอสใช่ไหม เพราะว่าลูกน้องมันอะ เลือดแค่แบบหมื่นสองหมื่นห้า พอเรา E ไป damage เราเกิน มันก็เลยไปนับเป็น critical hit ที่ตัวบอสของด่านนั้นๆนะครับ อ่า ประมาณนี้ทำให้ผมไม่ได้เน้น critical และเน้น cri damage ไปเลยทำให้เรา E แรงจบดันไวนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับ โดยดูจาก status โดยรวมแล้วคือตัวผมโหดขึ้นนะ เพราะว่าก่อนเลิกไป Special Attack ผมก็ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพัน นี่แหละ แล้วแต่ เอส พี ของผมมันอยู่ที่ สี่พัน สี่พัน กว่า หรืออาจจะแค่ ห้าพัน นะ ประมาณนั้น ไม่เกินนี้ แล้วก็คี critical hit ผมอาจจะเยอะหน่อย critical เนี่ยอาจจะเยอะหน่อย อยู่ที่ประมาณแบบ สามสิบ เกือบเกือบสามสิบ กว่าๆ แล้วแต่ cri damage ผมอะแค่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เท่านั้นเอง ก็เป็นเหตุผลที่ผมเลือกทำแบบนี้นะครับ ก็ยังมีแบบ leverage ให้เราแบบ ช่องว่างให้เราอัปเกรดตัวได้อีกเช่น เราทุ่มงบประมาณตกชิ้นละห้า ห้าแสน เอาง่ายๆ ตีสมมติเอาดวงไม่แย่ ชิ้นละห้าแสน ตีบวกหกไปทั้งตัวเนี่ย เราจะได้ special เพิ่มอีกเยอะเลยนะครับ สมมุติเราลองไป สิบหก ชิ้น คูณห้าแสนใช่ไหม มันก็อยู่ที่ประมาณ แปด เอ็ม สมมติมันตกใช้เงินไป แปด เอ็ม สิบ เอ็ม เราก็จะได้ All Attack สิบหก เราได้ All Attack สิบหก เราได้ Special เพิ่มมาอีกต้อง สองร้อยห้าสิบหก เลยเนี่ย ก็คือเพิ่มมาอีกเยอะเลย แต่ทีนี้ก็เป็นแค่การคำนวณในเบื้องต้น เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังจะไม่ได้กลับมาเล่นนะครับ แต่ว่า พอกลับมาดูแล้ว อุ้ย โห ของที่เคยอยากได้ราคา ถูกลงมาจนจับต้องได้ เยอะเลย แต่เดี๋ยวรอไปก่อน อีกสักพักใหญ่ๆเลยครับ กว่าผมจะกลับมาเล่น ก็คือเล่นจะได้แบบทำตัวเอาไว้แบบเผื่อเบื่อไม่มีเกมไหนเล่นก็มานั่งฟาร์มนั่งฟาร์มเล่นอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ จุเบจุเบ